แต่งกระถางพลูด่างที่หางยาวๆไว้เพิ่มอีกหนึ่งกระถางเลยนะคะ
เราก็จะได้พลูด่าง รูปดอกไม้แบบนี้นะคะเราก็จะได้การตก
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขนะคะเพื่อนๆคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแต่งกระถางพลูด่างกันต่อเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ วันนี้เราจะแต่งเป็นลักษณะดอกไม้บานนะคะ เป็นดอกไม้บาน ซึ่งเราจะใช้ลวดแขวนเหมือนเดิมนะคะลวดแขวนนะคะลวดแขวนเก่าๆนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เราก็จะเอามาดัดให้เป็นรูปดอกไม้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปใส่ไว้ในกระถางไปดูกันเลย แขวนนะคะที่เก่าๆเนี่ยค่ะมามากาง มากางปลายเขาก่อนนะคะกางปลายแบบนี้ให้ตรงๆนะคะ แล้วก็เราก็เอาเขาจะมีสามเส้นใช่ไหมคะเพื่อนๆมีสามเส้นแบบนี้ แล้วก็เอาเส้น แต่ละเส้นนะคะ มาโค้งเป็นรูปดอกไม้นะคะโค้งเป็นรูปดอกไม้แต่วันนี้ไม่ได้เป็นแนวตั้งนะคะ วันนี้จะเป็นรูปดอกไม้ เป็น เป็นดอกไม้บานนะคะ เป็นรูปดอกไม้บาน ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ใช้ลวดนะคะหนึ่งกิ่งแบบนี้นะคะหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาอีกหนึ่งเส้นนะคะ มาคล้องแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้สองสองวงแล้วนะคะ แล้วเราก็จะทำวงที่สามนะคะ เราก็จะทำวงที่สามแต่ถ้าเขายังไม่ติดกันแบบนี้เดี๋ยวเราเอาลวดมัดอีกทีนะคะ เราจับให้ได้ให้ได้มุมก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือมุมที่สามนะคะ กลีบดอกที่สามเราจะทำทั้งหมดสามกลีบนะคะ แต่เป็นดอกไม้บานนะคะ ดอกไม้บานอยู่ในกระถางของพลูด่างนะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะดอกไม้บานแบบนี้ค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้สามกลีบแบบนี้นะคะ เราก็เอาลวดมัดให้เขาอยู่ เป็นรูปดอกไม้แบบนี้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็เอาลวดมัดเป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ลวดเขาวิ่งนะคะ แล้วก็ใช้ลวดเส้นเล็กมัดเลยค่ะ มัดเกี่ยวเขาไปเลยนะคะ มัดเกี่ยวเขาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ลวดเป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะ ดอกไม้บานแบบนี้นะคะ แต่เราสามารถปรับ ปรับลวดได้นะคะ ปรับลวดได้ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ รูปดอกไม้แบบนี้เราก็มาเสียบเลยค่ะ แล้วก็มาเสียบไว้ในกระถางเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาเสียบไว้ในกระถางเลยค่ะ แล้วก็หามุมเอาเข้าไว้ในลวดที่แฝงกระถางด้วยนะคะ จับมุมให้สวยนะคะ เอาเข้ามุมแบบนี้นะคะ เอาเข้ามุมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้รูปดอกไม้แบบนี้นะคะ ตรงไหนหลุดแล้วก็จับเข้าไปใหม่ได้ค่ะ เพราะเพราะว่าลวดเขาสามารถ ปรับได้นะคะ ปรับได้ แล้วก็เอากิ่งถัดไปเลยนะคะ กิ่งถัดไปขึ้นในวงที่สองเลยนะคะ กลีบดอกไม้ที่สองของเรานะคะ เราจะทำเป็นรูปกลีบดอกไม้บานนะคะ เพื่อนๆ กลีบดอกไม้บานในกระถางพลูด่างนะคะ กลีบดอกไม้บานในกระถางพลูด่าง โดยใช้กิ่งยาวๆของพลูด่างนะคะ มาเป็นกลีบดอกไม้กันค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้แบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เราก็ไม่ต้องมัดแน่นนะคะ มัดให้พอพออยู่ได้ เพราะว่าเขาจะได้เข้าโค้งหรือว่าเขาจะได้ไหลต่อไปได้เลยนะคะ ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เราหมุนพอประมาณแค่นี้นะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็หากลีบดอกอันที่สามนะคะกลีบดอกอันที่สาม แล้วก็เอาเขาค่ะ เพื่อนๆค่ะ แล้วเราก็จะได้นี่ค่ะ พลูด่างดอกไม้บานนะคะ ดอกไม้กลีบดอกสามดอกแบบนี้นะคะ ที่เราเอาลวดแขวนนะคะ มาทำโค้งๆสามวงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จับหางพลูด่างของเรานี่นะคะ ขึ้นอยู่ในวงดอกไม้แบบนี้นะคะ วงดอกไม้นี้เราก็จะได้พลูด่างดอกไม้แบบนี้นะคะ พลูด่างดอกไม้สวยๆอีกหนึ่งกระถางเลยแหละค่ะ เราก็ใช้ลวดแขวนนะคะ ลวดแขวนนะคะ แล้วเราก็ดัดลวดให้เป็นรูปดอกไม้นะคะ แล้วก็เอาหางของพลูด่างนะคะ มาขดให้เป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะ สามกลีบแบบนี้นะคะ ก็จะสวยเก๋น่ารักเลยแหละค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ